งานแสดงก็ปังธุรกิจก็เลิศนะครับนั่นคือน้องวินเมธวินนะครับเจ้าของร้านขนมหวานมากะลองนะครับ SOURI คุณผู้ชมตอนนี้ก็เติบโตเป็นอย่างมากมีถึง
ค่ะ
35 สาขาแล้วนะแต่ว่าหนุ่มวินนะครับเขาตั้งเป้าว่าจะเปิดทั้งหมด
อืม
40 สาขา และมีการออกแบบนะครับเมนูที่สะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละพื้นที่ด้วย เช่นอยุธยาก็จะมีว่าโรตีสายไหมนะพิ่ษณุโลกนะครับก็กล้วยตากชลบุรีก็เป็นข้าวหลามครับสงขลาหาดใหญ่แน่นอนก็ต้องเป็นไก่ทอดหาดใหญ่รวมไปถึงสุราษฎร์ธานีนะครับไข่เค็มนั่นเอง
ใช
ล่าสุดคุณผู้ชมความปังยังมีต่อเนื่องนะครับ SOURI นะครับเตรียมไปเปิดสาขาที่จังหวัดขอนแก่น มาพร้อมกับมาการองนะครับรสไดโนเสาร์ผสมผสานกับไดโนพาร์คนะครับขนมกรุบกรอบในตำนานที่อยู่คู่คนไทยมานาน
ค่ะ
ทำฝานะครับมาการองนะครับเป็นรูปไดโนเสาร์ signature คู่สีนะครับด้วยชมพูแล้วก็เขียวสดใสสะดุดตา เนื้อครีมสีเหลืองนวลละมุนคุณผู้ชม และ crumble นะครับสีเหลืองเนี่ยไข่รอบชิ้นให้สัมผัสกลุ่มแบบว่ากรอบเหมือนขนมในวัยเด็กมีความหวานความมันความเค็มอย่างลงตัวนะครับ
อืม
พร้อมกลิ่นซีฟู้ดด้วยกุ้งคุณผู้ชมตามฉบับของไดโนพาร์ครสดั้งเดิมที่หลายคนคุ้นเคย บอกเลยว่าเราจำได้เลยไดโนพาร์คเราชื่นชอบเหมือนกันแล้วก็ยิ่งมาลงตัวกับ
เหมือนกัน
SOURI นี่เราบอกเลยโหอยากไปทานแล้วอ่ะโอ้โหดูดิ
ดูสิ คือ
ปังมากคุณผู้ชม
ใช
แล้วก็เป็น่ไอเดียที่ดีมากนะครับ ซึ่ง SOURI นะครับบุกอีสานเป็นครั้งแรกนะครับ ในสาขาเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ ชั้น G จะเปิดเป็นทางการวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ แน่นอนทางด้านคุณ CEO หนุ่มรูปหล่อนะครับ อย่างน้องวินมีการมาเคลื่อนไหวผ่าน X ว่าโคตรจะเวอร์ ส่วนรุ่นพี่นะครับ GMMTV นะครับ อย่างพี่เตตะวันก็มีการมาแซว ลองหันมามองไดโนเสาร์ข้างๆบ้างนี่
เอ้ ย
งานนี้นะครับแฟนคลับนะครับก็มีการแซวพี่เตว่าระวังจะโดนจับไปทำเป็นมากะลอง เนื่องจากรูปโปรไฟล์ใน X ของพี่เตเนี่ยเป็นรูปไดโนเสาร์คุณผู้ชมเหมือนกันนะเขามีการแซวกันว่าดีไม่ดีเดี๋ยวโดนจับเป็นแบบว่าไปทำเป็นมากะลองนะเรียกว่าเป็นการแบบว่าแซวกันน่าลงน่ารักนะ
อืม ใช่ อืม ใช่ คือน่ารักมาก แล้วก็อย่างที่พี่ต้นบอกไปคือแบบรูปไดโนเสาร์
จริงออกเด็กดีบ้างนะ
นี่คือ ไอเดียดีมาก แล้วจริงๆจะบอกว่าเขามี
จริง
spoil ด้วยนะน้องจะมีเพื่อนไดโนเสาร์อีกสายพันธุ์หนึ่งจะมีไม่ได้มีแค่แบบไดโนเสาร์พันธุ์นี้แต่จะมีอีกพันธุ์หนึ่งมา
ครับ อ่า
นี่ก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบไดโนเสารัสไหมเอ้ยเป็นเอ้ยไม่ใช่
อ่า
เป็นแบบทีเร็กอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ
ครับ
เออที่แบบอยู่ในอีกคิดว่าอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวนี้ไหม
รอลุ้นนะ
นะคะใช่รอลุ้นกันว่าจะเป็นไงแต่ว่าคือแค่เห็นแค่นี้รู้สึกแบบหุย create เก่งมากเลยอะว่าแบบ เออหลายคนก็แบบลุ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มี spoil ว่าแบบเออเป็นสายกินเนื้อก็ได้สายกินพืชก็ได้คนก็ลุ้นกันหมดเลยนะแต่ก็มีแฟนๆหลายคนทายถูกด้วยนะบอกว่าจะทำเป็นแบบแนวไดโนเสาร์ไหมคะว่าขอนแก่นก็โด่งดังเรื่องไดโนเสาร์แต่ว่า
อ่า จริง
นึกไม่ออกว่าจะมาแบบรูปแบบไหนปรากฏพอมากระลองแบบออกมาปุ๊บโอ้โห
ครับ
คือปกติมาการองของน้องวินก็จะเป็นกลมๆใช่ไหม
ครับชอบมากเลยการออกแบบอ่ะดูน่ารักมากเลยอ่ะใช
เนาะ น่ารักมากเห็นแล้วแบบโอ๊ยฉันอยากกินไดโนเสาร์จังเลย
่ 22พฤศจิกายนนี้นะ
ใช่แล้วอย่างที่พี่ต้นบอกว่าคือเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะจังหวัดถ้าไปจังหวัดไหนน้องก็จะออกแบบเป็นแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกไงเป็นอีกหนึ่งสาขาที่แฟนๆสายที่ชอบตามล่าSOURIของน้องวินอาจจะต้องตามไปลิ้มลองแล้วว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ ใช่แต่อย่างที่บอกไปเขาบอกว่าตั้งเป้าไว้40สาขานะเดี๋ยวเราว่ามีอีกหลายสาขาน่าจะมีอีกแบบว่า
ใช่ ใกล้เป็นความจริงแล้วเพราะแอบไป่ส่องเหมือนกันใน
ใช
Facebook ของSOURIเขาบอกว่าเนี่ยใกล้ความจริงแล้วค่ะเพราะเขาบอกแล้วว่าตั้งเป้าไว้ประมาณ40สาขา
ครับ
นี่ก็คือแบบโอ้โหนี่แบบ ธุรกิจน้องคือขยับขยายไปไกลมาก
แล้วก็ไปทั้ง4ภาคด้วยนะ
เออ